สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ทั้งสองท่านเนี่ยก็ดูเหมือนเริ่มมีความสนุกกับการทำธุรกิจกิฟฟารีนแล้วนะครับแต่ไอความสนุกเนี่ยพอช่วงเริ่มต้นธรรมชาติของการทำงานเนาะมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะราบรื่นไปซะหมดทุกอย่างนะครับอยากจะถามนิดนึงว่าพอเรามาเข้ามาสู่ธุรกิจกิฟฟารีนอย่างจริงๆจังๆช่วงแรกๆเลยเนี่ยคาดหวังอะไรจากกิฟฟารีนอยากจะได้อะไรจากกิฟฟารีนในช่วงแรกๆนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะช่วงแรกๆก็อยากได้ค่าคอมเยอะ
ในใจไม่ได้คิดอะไรอ่ะก็คอมมิชชั่นเยอะๆก็น่าจะดีแล้วนะเป้าหมาย
ๆคิด ค่ะ ค่ะ
เยอะไปกว่านี้ไม่คิดคิดแค่ว่าเอาราย
ไม่คิดคิดว่า
มีรายได้เพิ่ม
ได้ไว้ก่อน
มีรายได้ก่อน
มาก่อน
นะครับและเราก็เลยลงมือทำ
ค่ะ
เห็นว่าค้าขายยังคงทำอยู่กิฟฟารีนก็ยังคงทำด้วย
ค่ะ
เราแบ่งเวลาในการทำงานสองส่วนนี้ยังไงเพราะว่ารับราชการค้าขายกิฟฟารีน3อย่างเลยนะฮะ
ครับ
เราแบ่งเวลายังไงช่วงแรกๆ
ก็ช่วงแรกๆก็หลังจากที่ว่ารู้สึกไปฟัง ที่ว่าศูนย์แปดริ้วนะคะกลับมาดิฉันก็ไม่ได้ทำธุรกิจตัวนั้นก็มาทำ
ครับ
Giffarine อย่างเดียวก็คือว่ามันเหมือนไปขายของแล้วก็ไป
อ่า ครับ
เสร็จปุ๊บมันก็มีปัญหาบ้างก็คืออุปสรรคไปชวนก็ไม่ทำ
อ๋อไปแนะนำธุรกิจแล้วเขาอาจจะยังไม่สนใจครับ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าอีกอย่างเรายังไม่มีความรู้บางทีเขาถาม
ท้อไหม ท้อตอนไปชวนตอนแรก
ท้อค่ะ ก็เล่าให้ดาบพุทธฟังดาบพุทธก็ให้กำลังใจ
ๆแต่ยังไม่เลิก
ยังไม่เลิก
ค่ะ
เดินหน้าต่อ
ครับเดินหน้าต่อครับ
เขาก็จะบอกว่า ชวนคนนึงอ่ะชวนถึง5 ครั้งนะ
อ่า
เขาก็บอกไงแล้วก็ตั้งเป้าหมายให้หนูทุกวันว่าชวนให้ได้วันละคน
อ่า
ผมจะโทรถามทุกวัน
ได้ไหมวันนี้
ครับ
ได้
อ่า
ถ้าวันไหนผมเข้าเวรไม่ว่างอะเป็นไง
ครับ
ผู้มุ่งหวังเราได้กี่รายแล้ว
ครับ ครับ
อ่า
ได้ไหมวันนี้
ครับ
ครับ
ค่ะ
เราก็มีความรู้สึกว่าเราค่อยๆปรับอารมณ์ตัวเองไหมคืออย่างนี้ฮะคนเราพอไปเจอการถูกปฏิเสธเนี่ยถ้าเกิดเราไม่เข้าใจธรรมชาติของคนนะใจเรามันเสีย
ค่ะ
ครับ
ใช่
คือใช่ไหมไปชวนเขาแล้วเขาไม่สมัครเนี่ยแล้วเราไม่เข้าใจธรรมชาติของ
ใช่ใช่ ค่ะเขาบอกว่า
แต่ผมก็ปลอบเสมอว่าครับ
คน ใจเรามันเสีย
ผมปลอบเสมอว่า เธอจะไปท้อทำไม
ตัวเอง
ดูเราสิเขาชวนเธอตั้ง3
อืม
ปีเธอยังไม่ทำเลย
<laughs> เออนึก
ใช่
ถึงตัวเอง
ถึงตัวเราเองละ
ใช่ใช่
ครับ
มัน
เออ
แล้วเธอชวนแค่ครั้งหนึ่งสองครั้งเขาไม่ทำก็ไม่เสียตังค์อะไร
ครับ ครับ
ครับก็ไม่เป็นไรไม่ได้เสียหายอะไร
เออ
คุณสามีพูดแบบนี้ละคุณส้ม
ครับ
ค่ะ
ว่าไง
ก็มีกำลังใจ
มีกำลังใจ
ก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับมาสวยก่อนเดี๋ยวค่อยไป
เคยวิเคราะห์ไหมว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาที่ไม่สมัครเนี่ยเพราะเขารอดูการเปลี่ยนแปลงของตัวเราใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เห็นคุณส้มบอกว่าวันนี้ไม่สมัครไม่เป็นไรเลิกใจเสียแล้ว
อ่า
เรารีบทำตัวเองรีบเปลี่ยนแปลงตัวเองดีกว่า
ใช่
ให้เราสำเร็จก่อน
เดี๋ยวกลับไปชวนใหม่
ใช่
ครับ
แล้ววิธีนี้ตกลงได้ผลไหม
ใช่ใช่ ได้ค่ะได้ได้
ได้ผลครับ
ยังไงฮะเล่าให้
ก็
ก็ติดท่องเที่ยว
ฟังหน่อย จากคนคนเดิมที่ชวนแล้วไม่สนใจคุณส้มใช้วิธีไหน
อ่า ก็ไม่เป็นไร เอาไว้ตรงนั้นก่อนเพราะว่าเขายังไม่เปิดใจคนอื่นเขาไม่ไปเถียงไม่ไปอะไรไม่เป็นไรแต่เราก็
ไม่ไปเถียงกับเขาไม่ไปทะเลาะกับเขา ครับ
พยายามทำให้เราได้รับตำแหน่งทุกๆเดือนแล้วเราก็
อ่า
ไปหาเขาแล้วก็ทำให้สวยกว่าเก่าคือให้ดูดีขึ้นว่าเรามาทำ
ครับ
Giffarine แต่มันก็ดีจริงๆเขาก็เริ่มมองเห็นว่าเอ๊ะมันดีขึ้นนี่หว่าอะไรเงี้ยเขาก็พอหลังจากนี้ไปสักครั้งที่สองครั้งที่สามทีนี้เริ่มละ
อ่า อ่า ครับ
เริ่มทำแล้วทีนี้ก็ค่อยๆเปิดไปทีละคน
ครับ
แล้วที่เราไปชวนเขาเราก็ต้องสร้างให้เขามีรายได้เหมือนเรา
ครับ
ค่ะ
ดูเหมือนคุณส้มเป็นสุภาพสตรีจะมีโอกาสขยายงานในกลุ่มของเพื่อนฝูงคนรู้จักเนี่ยได้ดีและดาบวุฒินะอยู่ในสังคมของตำรวจ
ค่ะ
ครับ
เราได้มีโอกาสแนะนำเรื่องราวของธุรกิจ Giffarine ยังไงล่ะฮะตอนนี้เพราะว่าภรรยาเขาแนะนำไปแล้วนี่คุณสุภาพบุรุษเนี่ยเขาทำ Giffarine ในฐานะของเรียกว่าตำรวจด้วยนะคนในเครื่องแบบ
ค่ะ
ครับ
ดาบวุฒิช่วยยังไงทำยังไง
ในฐานะที่ผมเป็นชาวไร่เก่า
อ่า
เรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรนี้ผมก็ช่วยขยายเพราะผมรู้ว่าชาวไร่ปุ๋ยเนี่ยอย่างข้าวอย่างมันต้องระเบิดหัวตอนไหนกี่เดือนอะไรเงี้ยผมอธิบายได้
ครับ อ๋อไปเอาดีทางผลิตภัณฑ์เกษตร
อ่า
ครับทางเกษตรแล้ว
นะ
แล้วก็
ผมเป็นตำรวจ
ครับ
เป็นสายตรวจตำบล สัมผัสชาวบ้านมาก
ครับ
ผมก็จะถามว่าเอาเป็นไงป้าเป็นไงสบายดีไหมครับโอ้ยเดี๋ยวนี้ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายเป็นไรอ่ะปวดข้อปวดเข่าโอ้มันมีตัวสินค้าตัวนี้อิเลตอะไรที่กินซึ่งบำรุงข้อสมองไม่ดีก็คอลิมบีสิครับสายตาสั้นก็แอลซีวิตอะไรผมก็ต้องพูด
อ่า นี่เราก็พูดให้เขาฟัง
ให้เขาฟังว่าสินค้ากิฟฟรีนเรามี
อ่า ตั้ง 2,000 กว่ารายการ
2,000 กว่ารายการ
ครับ
อ่า
นี่ก็เป็นธรรมชาตินะ
ครับมี ธรรมชาติครับ
ค่ะ
ไม่ได้ด
ไม่ได้ไป
ูต้องแบบโอ้โหเครียดอะไรมากมาย
ครับ
ค่ะ
ดูเหมือนทั้งสองคนเริ่มจับจุดถูกแล้วว่าธรรมชาติของธุรกิจเครือข่ายเนี่ยสมัครบ้างไม่สมัครบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คนชอบสินค้าบ้างชอบทำธุรกิจบ้างปะปนกันไป
ค่ะ
คงไม่มีใครที่รังเกียจเราหรือไม่มีใครปฏิเสธเราไปซะหมดทุกอย่าง
ไม่เกลียดเรา
ค่ะ
ครับ
ไม่ทำธุรกิจก็ซื้อสินค้านะหรือบางคนก็ทั้งซื้อด้วยทั้งทำธุรกิจ
ใช่
ทำด้วย
ค่ะ
ด้วยปนกันไปหมดถึงเวลาปั๊บเนี่ยเราเหมือนกับเป็นมือใหม่ในกิฟฟารีนแต่พอทำงานไปสักพักหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องพัฒนาตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
ทั้งสองท่านเนี่ยมีวิธีการ พัฒนาตัวเองยังไงเราอยากสำเร็จแล้วนี่เนาะ
ครับผม
ก็พอ
จากเดิม
จะ
จากเดิมจะเรียกยังไงดี
เริ่มต้น
ลุยไปข้างหน้าเอาแบบมวยวัด
ลุย
ใช่ใช่ค่ะใช่
ไปก่อนนะของเดิมทีนี้เราจะไม่มวยวัดละเราจะมาพัฒนาตัวเองทั้งสองท่านพัฒนาตัวเองยังไง
อืม ก็เริ่มเรียนเริ่มเข้าอบรมเวลาทางบริษัทเขามีอบรมหรือว่ามีจัด
ครับ
เกี่ยวกับ Champ of the Champ อะไรเงี้ยเราก็เริ่มชวนคนเข้าประชุมแล้วเข้ากิจกรรมของบริษัทค่ะ
ครับ กิจกรรมกับบริษัท ครับ
แล้วก็พา downline ไปที่อินทา
สาธิตสินค้า
อ่า
ไปที่อินทาให้เขาเห็น
ครับ
เพราะว่าลำพังเราไปพูดคนเดียวน่ะมันจะน้อยคนพอเราไปหลายๆคนเนี่ยมันก็จะกระจายแล้วทีนี้ก็ทำแบบเนี้ยแหละค่ะก็แล้วก็ได้ใจ
ครับ ครับ
คือเราก็ดูแลพอเขาซื้อไปแล้วเสร็จปุ๊บเราก็ดูแลผู้บริโภค
อืม
เนี่ยยอดมันก็มาจากตรงนี้แหละค่ะมันก็ทำให้สนุกกับงาน
ครับ แปลว่ากิจกรรมของบริษัทไม่ขาด
ค่ะไม่ขาด
นะ อินทราเนี่ยมีพาคนมาด้วยนะแล้วก็พยายามศึกษาเรื่องของสินค้าทุกๆรูปแบบเลยพูดง่ายๆเติมเต็ม
ค่ะ ค่ะ
เติมเต็ม
ใช่
นะส่วนที่เรารู้สึกว่าเราไม่ถนัด เป็นยังไงทีนี้เรามาพัฒนาตัวเองไปแล้วผลตอบรับดีขึ้นไหมครับ
ดีค่ะดีดีค่ะ
ยอดมาเติมครับ
ก็ ขึ้นตำแหน่งรับตำแหน่งทุกเดือนนะคะ
ทุกเดือน
อ๋อ
ค่ะ
ฮะ
ก็มีเป้าหมายนะคะก็เมื่อทำแรกๆก็ตัดสินใจขึ้นตำแหน่งพาราไดซ์ภายใน1ปี
ครับ
ก็ขึ้น11เดือนนะคะ
โอ้เก่งมากเลยเราบอกว่าตอนแรกไม่ได้สนใจอะไรเยอะคิดแต่ว่าจะทำยังไงให้ได้
ค่ะ
ไม่มีรายได้
คอมมิชชั่นเยอะๆนะแต่พอทำมาสักพักเป็น
ค่ะ
Paradise ผมว่าความคิดต้องเริ่มเปลี่ยนละ
ค่ะ
จากเดิมที่สนใจแต่เรื่องของคอมมิชชั่น
ค่ะ
น่าจะมาสนใจเรื่องของการพัฒนาคนหรือการสร้างคนในทีมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เราเนี่ยดูแล้วเป็นคนคล่องเป็นคนเก่งแต่เก่งอยู่สองคนก็ไม่ได้
ค่ะ
นะ
ไม่ได้
มีวิธีการวิเคราะห์คนยังไงเวลาเราจะสร้างใครสักคนหนึ่งเป็น downline ของเราอ่ะจะทำให้เขาเก่งจะให้เขาเป็น
อ่าอ่า
Gold Star เป็น Mercury เรามีวิธีการวิเคราะห์คนไหม
มีค่ะมีก็
ดูยังไงฮะ
เราก็ดูว่าพอเราไปชวนเขามาเนี่ยเราก็ดูว่าเอ๊ะ คนเนี่ยจะมาทำธุรกิจกับเราไหมอะไรเงี้ยพอเขาทำปุ๊บเราก็ลงไปประกบ
ครับ
คือช่วยเขาขยายงานพอทุกคนพอมีรายได้เขาจะสนใจเองว่า เขาจะต้องทำอะไรมั่งทีนี้พอเราชวนไปประชุมเนี่ยมันจะง่ายขึ้น
ครับ
ก็ทำแบบเนี้ยค่ะก็คือเอาสร้างทีละสาย
ครับ
เพราะว่าถ้าเราหลายๆสายเนี่ยเราก็ยังไม่เก่งแต่ทีนี้เราอาศัยว่าเรามีพลังเราเต็มร้อยกับ Giffarine อยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็ไปสร้างแล้วก็เปิดหน้ากว้างไว้คือว่าคนไหนจะทำธุรกิจเราก็ พาเข้าประชุมแล้วก็เราลงไปช่วยขยายงานตลอดค่ะ
ครับ เราสังเกตยังไงว่าคนเนี้ยมีแววที่เราจะปั้นเขาให้เป็น Paradise มีวิธีการดูแววเขาไหมเช่น เนี่ยคนที่ถามคำถามแบบเนี้ยคนที่ชอบคุยกับเราเรื่องนี้คนที่สนใจเรื่องนี้โอ้คนนี้แววดี
ใช่ก็คือคนที่สนใจแล้วก็ จะถามว่า สินค้าเป็นยังไงใช้ชอบขายก่อนแล้วก็กล้ามั่นใจแล้วก็อย่างหนึ่งที่เนี่ยก็คือว่า
อ่า
เป็นคนกล้าแสดงออก
อะไรนะเป็นคนกล้าแสดงออก
เป็นคนกล้าแสดงออก
แล้วก็พยายาม
มีความ รับผิดชอบอะโทรไปเวลาเราสินค้าไปขายนะตัวนี้มันเป็นอะไรเนี่ยมัน
มีความรับผิดชอบ
ใช้ดีไหม
สนใจอ่ะ
มีสนใจใน
สนใจสินค้ามี
มีสนใจใน
สินค้า
ความ
สินค้า
แล้วเราก็จะไป
ครับ
train เกี่ยวกับ การขายว่าจะไปบอก
แล้วบางท่านโทรมาถามเรื่องแผน
ครับ
อืม
แล้วแผนเป็นยังไงอะไรเงี้ยแสดงว่าเขาเริ่มจะ
เราก็จะสอนแผนก็ด้วย ทำธุรกิจ
ครับ
สนใจธุรกิจแล้ว
เราก็จะให้
ครับ
พูดบอลซินโกก่อนหัดให้เขาพูดตรงนี้ก่อนแต่อันดับแรกเราก็พาเขาไปเราก็ไปเป็นพี่เลี้ยงอะเนาะเราก็ไปช่วยเขาบอกว่าให้ทำแบบนี้แบบนี้ทำแบบเรา
ครับ ครับ ครับ
ทำแบบเราแล้วเดี๋ยวทำสำเร็จแน่นอน
อ่า
อ่า
นี่เราทำ Giffarine มาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย
ค่ะ
จากเดิมชอบสินค้าแต่เพียงอย่างเดียวพอทำมาจนเป็น
ค่ะ
Paradise เนี่ยพอจะสรุปได้ไหมว่าเราประทับใจอะไรในธุรกิจ Giffarine บ้างความประทับใจ
มันเป็นมรดกค่ะ
นี่คือสิ่งที่ชอบใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ลูกกี่คนแล้วนะฮะตอนนี้
สองคนค่ะ
สองคนชอบคนเป็นพ่อเป็นแม่นะเขาก็มองว่าไออาชีพที่ทำอยู่เนี่ยจะสร้างประโยชน์กับลูกได้ยังไงอ๋อประทับใจในเรื่องของมรดก
ค่ะ ค่ะแล้วก็ได้ประกันด้วยมีประกันแถมให้ด้วย
มีประกันอุบัติภัยจากการใช้สินค้า
ค่ะแล้วก็ที่ชอบคือไม่ตัดใครออกจากเครือข่าย
ครับ
ตรงเนี้ยแล้วก็สินค้าเขาเนี่ยสินค้าของ Giffarine เราเนี่ยใช้ดีแล้วมันเห็นผลจริงๆ
ครับ
ค่ะ
เราก็ใช้จุดนี้เป็นตัว
ตัวขาย
เล่าเรื่องเลย
ค่ะเล่าเรื่อง
นะครับให้กับคนทีนี้ตอนนี้ดาบวุฒิยังคงทำรับ
รับราชการอยู่ครับ
ราชการอยู่ และดาบวุฒิแบ่งเวลายังไงฮะ 7 วันจันทร์ถึงอาทิตย์เนี่ย
ช่วงที่เข้า ครับ ช่วงที่เข้าเวรเนี่ยเราก็จะไปเข้าเวรแต่ไปเข้าเวรการทำงานบางทีเจอเพื่อนตำรวจเราก็คุยเหมือนกันเรื่อง Giffarine
ครับ
อย่างเช่นวันนี้บอกเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาแล้วนะมาอัดรายการ
อืม
Giffarine
ครับ
ครับออกช่อง Giffarine Channel อะไรเงี้ย
อ่า
แล้วทำไปถึงไหนแล้วสินค้าเนี่ยสินค้า Giffarine มีอะไรบ้างก็แฟบสบู่แปรงสีฟันยาสีฟัน
ครับ
กิจวัตรประจำวันที่เราต้องใช้
ครับ
คุณเปลี่ยนกิจวัตรให้เป็นกิจการคุณก็มีรายได้แล้ว
ครับ
เฮ้อจริงเลยก็ตาโตกันหมด
อ่า
ครับเขาก็เริ่มตอนนี้สมาชิกเป็นตำรวจของผมก็
อ่า เริ่มสนใจ ครึ่งโรงพักแล้วค่ะ
เกือบครึ่งโรงพักแล้วครับ
<laughs> แต่ว่าเราก็คือยังคงทำงานอย่างเต็ม
ทำงาน
ค่ะ
ที่
เต็มที่
ทำงานเต็ม
ไม่เบียดเบียน
ครับ
ที่
เวลาราชการนะเรา
ค่ะไม่เบียดเบียน
แล้วเวลาออกเวร
เอาเฉพาะเวลาว่างครับ
แล้ว
เราก็จะไปกับ
อืม
ภรรยาของผม
ไปด้วยกันแต่เวลาเขาไปทำงานแล้วหนูจะเอาหนังสือให้เขาไปด้วย
ไปด้วยกัน
อ่า
เอาหนังสือบอกพี่เวลาเขาถามเราจะได้รู้
อืม
ข้อมูลไป
บางที
ครับครับ
แล้วทีนี้เขาก็โทรมา
สินค้าเราก็ จำไม่หมด
มีคนสมัครแล้วนะคะอะไรเงี้ยบอกให้เราจดแล้วเราก็ไปสมัครแล้วก็เอาของไปส่ง
ครับ ครับ
ก็คือว่าเราเป็นมวลชนไง
ครับ
ก็ไม่เนี่ยก็ช่วยกันทั้งสองทางอะค่ะ
ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเราคุยกันมาถึงช่วงหนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรายังคงมีเรื่องราวดีๆที่จะพูดคุยกับแขกรับเชิญของเรากันต่อจะเป็นอะไรต้องติดตามชมกันนะครับ มันเป็นยังไงอะไอ้ขายขยายบริการและประชุมเราใช้ชีวิตยังไง
อ๋อก็คือการขายก็ตอนแรกเราเป็นแม่ค้าเราก็ต้องขายก่อนเพราะเราเพิ่งทำธุรกิจเป็นปีแรก
อ่า เพราะประสบการณ์เราเคยเป็นแม่ค้ามาก่อนนะเนาะ
ใช่เราเป็นแม่ค้าค่ะ พอเราขายไปเสร็จปุ๊บเราก็ขยายขยายก็คือเราต้องคนนี้จะทำธุรกิจเขาสนใจเกี่ยวกับรายได้
อยากให้เขามีรายได้
ครับ
เราก็ไปขยายก็คือไปขยายช่วยให้เขามีรายได้เหมือนเรา
ครับ ครับ
แล้วก็บริการก็คือบริการหลังการขายก็คือว่าเราขายของไปแล้วเนี่ยเราก็คอยถามไถ่ว่าสินค้าเป็นยังไงบ้างเนี่ยค่ะก็คือ
สั่งซื้อของเราก็ต้อง
สั่งซื้อของ แล้วถ้าคนจะทำธุรกิจเราก็ลงไปช่วยทีนี้เราก็บริการขายขยายบริการแล้วก็ประชุมพอประชุมปุ๊บบริษัทมีประชุมหรือว่ามีกิจกรรมอะไรแล้วก็พาเข้า
ดูแลเขา
ครับ
ทีนี้เวลาเราไปชวนเขามันจะง่ายขึ้น